LungTum diy ครับ เปลี่ยนบรรยากาศ มาดูงาน diy อยู่ในสวนบ้าง พอดีลุงตุ้มได้ไม้พาเลทจาก ลูกบ้านที่ เขาทำการขนย้ายเครื่องจากใน โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะฮะ แล้วก็ได้ไม้มาฟรี แค่จ้าง รถบรรทุกเอามา กองพะเนินแล้วครับ เพราะว่า เอามาเนี่ยรถหกล้อคันหนึ่งแล้วใช้เครนยกมา ลุงตุ้มให้ช่างต้อม กับ คนงานลุงตุ้มเนี่ยช่วยกันถอดไม้ การถอดไม้เนี่ยก็มี มีความยุ่งยากนิดหนึ่ง เพราะว่า สิ่งที่เขา ยึดมาเนี่ย เป็นสกรู สกรู ไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับ เป็นหัวจีบ ก็เลย ใช้ ดอกที่เป็นหัวจีบเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย งัดออก ไขออก แล้วก็ที่เหลือก็ใช้แฉลงสำหรับการรัดงัดไม้ออก พวกนี้ไม้ดีๆทั้งนั้นเลย ได้กองกองใหญ่เลยล่ะ
ค่อยโยกโยกเขาบอกจะโยกบ่ต้องงัด
เสียดายไม้ ไม้ดีๆทั้งนั้น คงต้องเอามาปรับแต่งกัน เดี๋ยวตุ้มเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไว้พอสมควรแล้วล่ะว่า จะเอามาทำงาน diy ที่เป็นงานไม้ ลุงตุ้มจะสร้าง บ้านที่อยู่อาศัยของตัวเองเนี่ยด้วยไม้ แล้วก็จะทำเองกับช่างช่างต้อม แล้วก็จะอาจจะมีผู้ช่วยที่อีกคนหนึ่ง เพราะว่า งานตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ชิ้นใหญ่ อายุเยอะแล้ว เวลาทำเองแล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะ อันตรายนะครับ ไม้เป็นท่อนท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ฝั่งนี้ก็มีไม้ ถอดไว้แล้ว จะแต่งทั้งหมด ให้เป็นไม้ทั้งหมด เพราะว่าลูกบ้านเราเนี่ย น่ารัก ยิ่งโครงการเจ็ด มีไม้ พาเลทอย่างเงี้ยเยอะมาก เดี๋ยวลุงตุ้มจะขนมาให้หมดเลย เห็นไม้แล้วถูกใจ เป็นคนที่ชอบไม้ กลิ่นไม้เนี่ยมันหอม อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในนี้ลุงตุ้มเตรียมละว่าบ้าน หลังนี้ เนี่ย บ้านหลังนี้ลุงตุ้มลงในช่องลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์บ่อยมาก ที่สวนนี้ลงลงไปบ่อยมาก แต่ตอนนี้ จะลงช่อง diy บ้าง เป็นโรงสำหรับ ปั๊มน้ำ จะแต่งเป็นบ้านอยู่อาศัย ทำเบื้องต้นไว้เล็กน้อยแล้ว แล้วก็มีระเบียงนี่ก็เอาเอาพาเลททั้งแผ่นเลยโดยโดยไม่ถอดออก ไม้ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้มาแต่งผนัง ทำผนังทำเทอเรสยื่นออกไปแล้วก็ในห้องเนี้ยทั้งทั้งหมด ห้องนี้ก็ความกว้างฝั่งเนี้ยน่าจะ หกเมตร หกเมตรคูณหกเมตรประมาณนั้นแล้วมีห้องน้ำต่อไปอีกสองเมตรนะฮะความกว้างสามเมตร รวมๆก็จะเป็น แบบนี้แล้วก็อยู่ในสวน บรรยากาศอย่างนี้ เดี๋ยวจะเอาเครื่องมือจากในสวนมาแล้วก็จากที่กรุงเทพสแตนบายที่ตรงนี้แล้วช่วยกันทำนะครับเพราะว่าลุงตุ้มมีแรงงานที่ ที่พอช่วยกันได้อยู่อย่างช่างต้อมนี่ ก็จะเห็นในหลายคลิปแล้วล่ะลุงตุ้มก็ ประกาศรับแกมาแกอยู่อมตะ ทำงานอยู่ในอมตะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มา แล้วก็เดี๋ยวมีช่างละแวกนี้อีกสักคนหนึ่งช่วยกันเวลาลุงตุ้มไม่อยู่เนี่ย วันธรรมดาเนี่ย ก็จะปล่อยเขาทำใน ในสวนไป ส่วนลุงตุ้มก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วลุงตุ้มจะกลับมาอีกทีวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมาช่วยกันทำ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับท่อนใหญ่ๆและอาบน้ำยามาอย่างดีด้วย เดี๋ยวติดตามต่อนะครับว่าลุงตุ้มจะทำอะไรกับบ้านหลังนี้ คอยดูกันไปเรื่อยๆ